ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อันนี้ แม่เมาส์นะครับแม่เมาส์เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ ที่ได้มาจัดทำพิธีการบวงสรวง แล้วผมเป็นอาจารย์ขุมทรัพย์สื่อผ่านญาณได้มาทำพิธีบวงสรวงนะครับ ก็ขอให้ถ้าใครจะติดต่อนางรำนะครับ ติดต่อได้ที่แม่เมาส์เลยครับ ที่ วัดเทพนิมิตสว่างธรรมได้เลยนะครับผม ท่านได้เป็นผู้นำนางรำมารำถวายให้แก่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ มีถ้ำพญานาคามีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับ แล้วก็มีมหาธาตุเจดีย์ และองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณถ้าท่านใดมาขอพรก็มาขอพรได้ณสถานที่จุดนี้นะครับ แล้วก็มีถ้ำพญานาคานาคราชทั้งสี่ตระกูลนะครับ ที่มาขอพรอันสำเร็จนะครับ ที่ผ่านมามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วหลายรางวัลแล้วนะครับ แล้วก็มาโชคดีมีชัยกลับไปทำให้หน้าที่ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ อุบาสกอุบาสิกาที่เลื่อมใสศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวารักษ์ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาณสถานที่จุดนี้มาขอพรท่านได้นะครับ เป็นวัดเทพนิมิตร ตำบล หนองติงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก่อนถึงสถานีรถไฟไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านใดติดต่อผ่านอาจารย์ขุมทรัพย์นะครับ สื่อผ่านญาณหรือจะนำนางรำไปรำถวายสถานที่ต่างๆ77 จังหวัดไปหมดครับ
ไกลๆไปหมด
ไปหมดนะครับ77 จังหวัดนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ นะครับท่านใดขอเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำพิธีบวงสรวงแล้ว ตอนนี้เรากำลัง นางรำกำลังรำถวายนะครับรำถวายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับณสถานที่จุดนี้นะครับ เพื่อให้ท่านเกิดให้มั่งมีสีสุขเงินทองโชคลาภไหลมาเทมานะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้ทุกท่านสมดังมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะครับ ให้มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่โชคมีแต่ลาภและมีความสุขครอบครัวอบอุ่นนะครับ นะครับถ้าท่านใดนะครับ เดินทางมานะครับ ไม่ยากนะครับ ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่มาขอพรกันสถานนี้ ที่ผ่านมาก็มี หลายท่านที่ถูกรางวัลไปแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่ศรัทธาองค์เทพ ผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้จะเป็นวัตถุอิฐหินปูนทราย เป็นวัตถุที่ก่อสร้างขึ้น แต่ญาณบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านลงมาประทับอยู่ณสถานที่จุดนี้นะครับ ที่ ทุกท่าน ได้เดินทางมาขอพรจะได้เกิดผลสำเร็จและสมหวังดั่งใจที่ท่านคิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินนะครับ หรือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านกำลังติดขัดอยู่ ท่านมาขอพรสถานที่นี้แล้ว ท่านจะมีอภินิหารเกิดขึ้นกับท่าน และจะประสบความสุขและความสำเร็จเกิดขึ้น